สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ อากาศสดใส วันนี้ ฝนไม่ตกนะครับ เมื่อคืนฝนไม่ตกนะครับ เมื่อวานฝนตกทั้งวันเลย พี่เป๊ปซี่กับน้องโอมก็ไม่ได้ออกมากินหญ้าริมถนนนะครับ วันนี้ก็ฝนไม่ตกก็เลยได้บรรยากาศนะครับ ออกมาเดินกินหญ้าริมถนนนะครับ กับควานหน่วยและก็คุณตานะครับ ก็ได้กิน ยาถวานเป็นยาสมุนไพรด้วยนะครับ ดูเป๊ปซี่จะกินเลยนะครับ ผม ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนำเสนอนะครับ ช่องพังแป็ปซี่กับน้องอ้อมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังถ่าย พี่เป๊ปซี่กับน้องอ้อม อยู่นะครับผม ก็เป็นบรรยากาศที่ แดดร้อนอ้าวๆนิดๆนะครับ ก็อยู่ที่ เขตบ้านท่าเรือนะครับ ผมเขตบ้านท่าเรือนี้ก็เป็น กระชังเลี้ยงปลา เต็มมูลเลยครับ อยู่ตรงนี้เป็นกระชังเลี้ยงปลาเต็มมูลเป็นเลี้ยงปลาปลานิลนะครับ อันนั้นก็เป็นบ่อทรายนะครับ ผม นี่ก็แม่น้ำมูลนะครับ แม่น้ำมูลดูนะครับ แม่น้ำมูลอยู่ฝั่ง ไปทางบ้านท่าเรือติดกับบ้านพลเงินนะครับ คือกับบ้านของพี่เป๊ปซี่นะครับ ทีนี้ก็ดูพี่เป๊ปซี่ดึงหญ้ากินนะครับผม ยังอร่อยอร่อยเลยพี่เป๊ปซี่ ก็ไม่ได้ออกตั้ง สามสี่ วันนะครับฝนตกติดต่อกันเลยนะครับผมตอนนี้วันนี้ก็ได้ออกมานะครับ อากาศก็อ้าวนิดๆนะครับผม สงสัยจะ ไปหรือเปล่าฝน พายุหมดหรือเปล่านะครับ ก็เป็นอากาศร้อนนะครับ อ๋อดูเป๊ปซี่นะครับถอนหญ้ากินนะครับพี่เป๊ปซี่นะครับถอนหญ้ากิน ที่ตรงนี้ก็เป็นที่สาธารณประโยชน์นะครับ ตำบลท่าม่วงนะครับ ดูป้ายนะครับตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม โอ้ยอย่าตีหางนะอ้อม ก็ดูเป๊ปซี่กินหญ้าริมถนนไปนะครับผมก็ไม่มีอะไรโชว์นะครับผมมาเดินกินหญ้านะครับผม ก็ดู การกินหญ้าของพี่เป๊ปซี่นะครับ กับน้องอ้อมนะครับเพราะไม่ได้มาโชว์นะครับผมมาเดินกินหญ้าริมถนนนะครับ ดูพี่เป๊ปซี่ดึงอะไรกินบ้างครับ ดู เป็นหญ้าแล้วก็เป็น มันมี ถวานด้วยนะครับถวาน ภาษาเขมรเขาว่า เวอร์ตะเอิกนะครับภาษาเขมรเขาบอกเวอร์ตะเอิก ตำไรซีเจียนะครับเวอร์ตะเอิกตำไรซีเจีย แต่ภาษาไทยไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับผมก็นี่นะครับ เรียกเบือตะเอิกนี่ครับเต็มเลยนะครับนี่เนี่ยเบือตะเอิกนะครับผม นี่ตรงตรงนี้เต็มเลยครับ แต่ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะครับผม ก็ฟังภาษาเขมรไปก่อนนะครับ สามวันแล้วไม่ได้ออกนะครับเสาร์อาทิตย์ฝนก็ตกด้วยนะครับ ธรรมดาเสาร์อาทิตย์จะพาหลานเดิน ออกมากินหญ้านะครับตามริมคลองคลองส่งน้ำนะครับตรงนี้เป็นคลองส่งน้ำนะครับ เป็นคลองส่งน้ำนะครับดูขาว ข้าวครับสวยเป็นมีน้ำทรงนะครับ นี่นะครับเป็นคลองส่งน้ำนะครับ มีตู้สูบน้ำนะครับผม นี่ก็เป็นกระชังเลี้ยงปลานิลนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็น เลี้ยงปลานิลเหมือนกันครับเต็มนู้นเลยครับ กระชัง ของบ้านท่าเรือนะครับกระชังเลี้ยงปลานิลนะครับผม โอ้โห ตรงนี้ ดูไปเหมือนน้ำทะเลนะครับแต่ก่อนก็เป็นป่านะครับเต็มเลยนะครับ ตอนนี้ทรายมาดูก็โล่งเลยนะครับ ไม่มีป่าให้เราดูอีกแล้วนะครับผม น้องอ้อมทำไมตีหางออกเรียนหางหางไม่มีปัดยุงปัดอะไรอีก เพื่อ เออนำไปเดินตัวติดนู้นพอดำไตรนู้นตัวขนม ไว้ตะก็ให้ขึ้นเดินตัวขนม พี่เป๊ปซี่จกกินอะไรเอ่ยพี่เป๊ปซี่ โอ้มีหญ้านะครับโอ้โห ขยันมาเลี้ยงก็อิ่มด้วยนะครับถ้าขยันมาก็ อยากมานะครับแต่ ไม่มีควานนะครับ ควานไปโรงเรียนนะครับผม ไปเดินไปกินเรื่อยๆพี่เป๊ปซี่มองกล้องทำไมเร่งกล้องทำไมไปเดินไป ไป ซี่มองกล้องเลยครับ สงสัยอะไรกับกล้องพี่เป๊ปซี่ไป ไปนู่นไป เดินไปนู่นนะกินไปเรื่อยๆนู่นนะ อากาศเริ่มจะร้อนแล้วครับ โอ้โหดูกินครับ ไม่ถึงชั่วโมงก็ ก็จะอิ่ม สองชั่วโมงก็อิ่มแล้วเป๊ปซี่เป๊ปซี่กินยาไวนะครับ ดูถอนหญ้าดังครูดครูดเลยครับผม ส่งกำลังใจส่ง มาด้วยนะครับส่งกำลังใจมาให้กับช่องพังแป็ปซี่ด้วยนะครับ ทุกกำลังใจ นะครับก็มีความหมายนะครับสำหรับช่องพังแป็ปซี่นะครับโอ้โหหักต้นสะเดาเฉยเลย เจ้าของก็ปลูกหรือเปล่าเนาะนี่หน่วย เจ้าของก็ปลูกหรือเปล่านี่ต้นสะเดา <laughs> แต่เจ้าของก็ปลูกเสร็จเลยแหละ ไม่ต้องหักของเขาดึงมาเฉยเลยพี่แป๊บซี่ ต้นไมยราบก็มีนะครับ แต่อยู่ ลึกนะครับอยู่ติดน้ำเลย เพราะพวกนี้เป็นน้ำนะครับ สมัยแตะกอนก็เรียกทาตะเบงนะครับทาตะเบง สมัยแตะกอนจะเป็นกุดลึกมากเลยเป็นทาตะเบง ทุกวันนี้ก็ยังเรียกทาตะเบงเหมือนเดิม เพราะแต่ก่อนนี่ต้นตะเบงแถวนี้เยอะนะครับต้นใหญ่ๆด้วยเป็นป่าจาก สงสัยสี่สิบปีมาก่อนแล้วนะครับตั้งแต่ผมเกิดต้น แบงเต็มเลยครับป่านี้มีต้นตะเบงเป็นตราดเขาเรียกทาตะเบง ตอนนี้โล่งหมดแล้วนะครับบรร ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไปหมด อะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปหมดนะคุณแม่เนาะ จากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปหมดเลย มีป่ามีไม้ไผ่ตรงนี้แต่ก่อนสมัยแต่ก่อนมีไม้ไผ่ริมถนนนี่เต็มเลย จากสี่สิบปีมาก่อน นี่ก็เป็น การเปลี่ยนแปลงหมดแล้วนี่หญ้าเยอะแยะเลยพี่เป๊ปซี่มามา มาอ้อมมา เดินมาข้างในอ้อมมา อ้อม นี่เด้นี่เต็มเลยนะมาเร็ว อ้อมเร็ว โอ้สมอเจริญเลย เลี้ยงวัวก็หญ้าเยอะนะครับวันหน้านี้หญ้าเยอะนะครับบนกระเทนา วานปุ๋ยข้าว วานปุ๋ยข้าว ปุ๋ยก็มา บำรุงหญ้าบนกระเทนาด้วย เลี้ยงวัวก็สบายหน่อยหญ้าเยอะ ดูหญ้านะครับหญ้าเลี้ยงวัวเต็มเลย มาเลยพี่น้องอ้อมมา กินรีบกินรีบอิ่มแล้ว แล้วคุณตาจะร้อนแล้วนี่นี่เตรสมือเราเลย อืมเฟลี่แต่กูเลยถอยมือเลย เห็นต้นไม้ไม่ได้อยากถูคันนะครับ ท้องหรือเปล่าเนาะน้องออมดูพันท้ายก็ใหญ่ บางคนก็ว่าท้องบางคนก็ว่าไม่ท้องนะครับโอ้ยแต่ผมว่า มันจะไม่ท้องยังไงทำไมมันอ้วนขนาดนี้ อ้วนแล้วพุงก็ออกด้วย นมนมก็ชี้ออก อ้าว กินเลยลูกกินเลยจะได้อิ่มจะได้ไปพักผ่อนที่บ้าน กินให้อิ่มเลย เออดูเป๊ปซี่เป๊ปซี่เขาดึงดิคำใหญ่ด้วยนะครับ พี่เป๊ปซี่นี่เป็นตะกะนะครับมาก กินหญ้าก็กินคำใหญ่ถ้าอย่างนั้นไม่อ้วนขนาดนี้นะครับ เออนะ ดึงกินเลยละเออนะกินเลยของดีๆทั้งนั้นแหละเออโอ้เพราะวัวเขาตัดไปแล้วนะครับสงสัยจะไม่มีอะไรนะครับ รอยวัวตัดไปแล้ว กินให้อิ่มเลยลูก ได้มาแล้วสามวันแล้วไม่ได้มาวันนี้กินให้อิ่มเลย น้องโอมเริ่มกินแล้วครับ เริ่มเริ่ม เริ่มกลัวเริ่มหายกลัวนะครับ กลัวสถานที่นะครับ นานๆมาทีก็กลัวสถานที่เกลียวกราด เริ่มจะหายกลัวแล้วกินหญ้าแบบธรรมชาติแล้ว ฝากด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยนะฝากผลไม้ไลฟ์สดตอนห้าโมงเย็นนะครับ ก็กราบเรียนเชิญมาช่วยอุดหนุนด้วยนะครับ ผลไม้จากช่องพังแป็ปซี่นะครับไลฟ์สดตอนเย็นๆก็กราบเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แวะมา อุดหนุนด้วยนะครับช้างสองเชือกแป๊บซี่กับน้องอ้อมนะครับช้างสองเชือกตกงานนะครับ ก็กราบเรียนเชิญแวะมาช่วยอุดหนุนผลไม้ด้วยนะครับหกโมงเย็น ไลฟ์สดนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามช่องพังแป๊บซี่นะครับ กับน้องอ้อมทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุข ความเจริญนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง คุณแม่และคุณพ่อ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็กราบสวัสดีครับ